รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับไปมอบนโยบายป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เน้นการป้องกันมากกว่าการแก้ไขครับ ทหารมณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด เปิดการฝึกอบรมชุดดับไฟป่าเคลื่อนที่เร็วเตรียมพร้อมในการช่วยดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ส่วนปัญหาฝุ่นควันในจังหวัดพิษณุโลกที่เกินค่ามาตรฐานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติครับหลังจากประชาชนให้ความร่วมมืองดการเผาในที่โล่งทำให้เมื่อวานนี้จุดความร้อนระหว่างวันที่ หกถึงเก้า ธันวาคมลดลงเหลือเพียง แปด จุดเท่านั้นครับ นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปติดตามการเตรียมความพร้อมการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนจุดความร้อนลดลงร้อยละ ห้าสิบสอง และจำนวนวันที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่าเกินมาตรฐานในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือลดลงร้อยละ แปด ครับปีหน้าจะปีนี้นะครับจะเดินหน้าดำเนินโครงการชิงเก็บรถเผาเชื้อเพลิงไม่น้อยกว่า สามพัน ตัน รวมทั้งการใช้แอปพลิเคชัน Burn Check บริหารระบบจัดการเชื้อเพลิงนะครับส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมเดินหน้าตามแผนเฉพาะกิจด้วยมาตรการ หนึ่ง สื่อสาร ห้า ป้องกัน สาม เผชิญเหตุ ขณะที่พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะป่าพรุควนเคร็งและพรุโต๊ะแดงเน้นให้มีการตรวจและรักษาระดับน้ำในป่าพรุ และเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนครับเชื่อมั่นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดความร้อนจะลดลงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อีกร้อยละยี่สิบ แต่ว่าจะต้องดูสภาพอากาศและปัจจัยสิ่งแวดล้อมต่างๆในช่วงต้นปีหน้าร่วมด้วยครับ